และสถานที่นี้เลยที่ฉันเริ่มต้นขึ้นตั้งแผนกใหม่ขึ้นมาไอ้แผลไหม้น้ำร้อนลวก ว้าว พวกเราน่าจะสร้างเงินที่นี่ได้เยอะแน่ๆเลย คุณไม่ได้หมายถึงแบบว่าให้พวกเราจะสามารถช่วยคนได้เยอะใช่ไหม ใช่แหละ นั่นแหละที่ผมอยากจะพูด เด็กๆ แดเนียล แมสัน พอเหอะ ขอโทษครับพ่อ ขอโทษนะวิกเตอร์ นี่มันโรงพยาบาลนะ ไม่ใช่สนามเด็กเล่น ผมหวังว่าพวกเราน่าจะได้ทำธุรกิจด้วยกันนะจอน เหมือนแบบเป็นสัญญาคู่ค้าเนาะ ผมก็ด้วยใครจะไปรู้ว่ามันจุดเริ่มต้นมาจากห้องพยาบาลที่โรงเรียนในการสร้างห้องอันนี้นะ พวกเรานี่ก็อยากจะเปิดโรงพยาบาลนี้ด้วยกัน และไม่มีโรงพยาบาลไหนที่ใหญ่เท่าที่นี่แล้วจะไม่กี่ไมล์รอบๆนี้ แล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องเก็บเงินบ้างนะจอน โอเค สวัสดีกับทุกคนด้วย อันนี้ก็อยู่กับเกม Heart Medic อันนี้ก็อยู่ในแผนกแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก ก็นี่เป็นภาคย้อนอดีตเนาะ เพราะว่าจอนยังดูเยาว์สวย เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้ก็เนื้อเรื่องก็ประมาณครึ่งทางแล้ว เอ้ยไม่ครึ่ง 21 เอง โอเค เอ้ยเดี๋ยวต้องรีบทำการก่อน อย่าเพิ่งพูดตอนนี้ จิบ โอเค นั่งจอจอ นั่งจอจอ อึ๊บ แล้วก็อะไรอ่ะ ต้องสูดควันใช่ไหม แล้วก็ อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ เจ๊มาเลย โอลิเวอร์ โอลิเวอร์ หรือจะเดินไปทำไมเล่า อยู่ต่อหน้าแท้ๆ โธ่ เอ้า Earn gold star first hop you on your ship โอเค กลับมากันต่อ Re Games <laughs> ชิบหาย มันยอมไม่ได้อะ มันจะมาตายโง่ๆทุเรศทุเรศอย่างนี้มันไม่ได้อะ เฮ้ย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  จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว อ่อนแรง แรงกา นี่ไงมันต้องได้อย่างนี้ ต้องแบบว่าแจ็คติดผ่าน quest สักหน่อย แม่ อย่างนั้นผมเสียหมามากเลย มัน แต่ก็อาจจะเต็มเพราะว่าคนแขกเยอะ เออ นี่ไงจริงด้วย จบแล้ว แฮป เป็นการแรกที่ดีกันเลยทีเดียว พวกเราได้สองแม่ลูกผู้หญิงมาทั้งคู่สูดควันไปเยอะเลยแล้วก็มีแผลเต็มไปหมด แล้วผมจัดการตรงนี้ให้ อ้าว ไม่มา พวกเขาโอเคไหม เมื่อกี้นี้วิกเตอร์ไม่ช่วยเหรอเอาจริงดิ พวกเขาโอเคไหม มันจะสรุปเร็วเกินไปหน่อยอะครับถ้าเกิดเอาจริงๆนี่ผมก็ไม่แน่ใจอะ พวกเราจะเอา ออกซิเจนให้ก่อนพวกเราก็หวังว่าพวกเขาจะสามารถสูดอากาศได้ แต่ว่าตอนนี้คุณต้องปล่อยให้ผมไปทำงานก่อน ได้โปรดช่วยพวกเขานะผมเหลือแค่พวกเขาแล้ว ผมจะทำทุกอย่างที่ผมทำได้นะ ตอนนี้พวกเขาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมไม่รู้อะการรักษาเนี้ยต้องดูการทำงานของปอยก่อนแล้วก็ตอนนี้ <coughs> ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ตอนนี้คุณอยู่โรงพยาบาลคุณอยู่ในกองเพลิงน่ะไฟเหรอไฟแล้วอลิอยู่ไหนอยู่ข้างๆไง อาเลียสูดควันไปเยอะมากกว่าคุณแล้วก็ เธอมีปอดที่เล็กนะ ถ้าเกิดผ่านไปในช่วงหลังจากนี้ไม่กี่วันเนี่ยก็จะวิกฤตแล้วแล้วก็พวกยาเนี่ยควรจะเริ่มทำงานได้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำงานคุณก็ต้องเตรียมผลนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีอะไรที่พวกเราจะทำได้บ้างอะ ในตอนนี้พวกเราก็ดูแค่ว่าจะเธอตื่นไหมหรือว่าไม่เลย ตอนนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเธอว่าจะยังไงแล้วล่ะ โดนัล ขอฉันอยู่กับลูกหน่อยได้ไหม ได้ผม เดี๋ยวผมไปเอาน้ำนะ ที่รักมันเกิดอะไรขึ้นหรอ แม่น่ะ จำอะไรไม่ได้เลย ทำ แม่ทำอย่างนั้นเหรอ ผมไม่รู้นะว่าคุณต้องการอะไรแต่ว่าผม เอาเผื่อมาให้ทุกอย่างเลยน่ะ มาทาลิดา เธอไม่ตอบสนองอะไรเลย ก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ ใช่ เป็นอย่างนี้แหละ ตั้งแต่สามีเธอ ลูกชายของผมเสียน่ะ เธอก็อยู่ในสภาพร่างนี้ตลอด พวกเขาเรียกว่าการสูญเสียเวลาทางจิตน่ะ พวกจิตแพทย์ก็หวังว่ามันจะผ่านไปได้ แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้รู้สาเหตุเลยว่า มาริด้ารักลูกชายผมมากขนาดไหน ในจุดๆนี้ผมต้องการอยากให้คุณใช้ครีมนี้เพื่อ รักษาแผลไฟไหม้ น่ะ พวกบริษัทอ่ะเขาก็อยากจะทำขึ้นมาเพื่ออยากลองให้พวกเราใช้ดูน่ะ ผมเดาได้นะว่าทำไมอ่ะ คุณรู้ไหมครีมตัวนี้มันมีผลกับพวกคนแพ้ครีม แล้วก็พวกปัญหาทางระบบหายใจมากเลยนะรู้ไหม ปะโถ ผมไม่ได้พูดเล่นๆนะวิกเตอร์ อันนี้คือแผนกแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก แล้วผู้ป่วยเนี่ยเขาก็ได้รับปัญหาทางระบบหายใจมามากพอแล้ว แล้วในแผนกเนี้ยการใช้ครีมนี้มันทำให้มันแย่ลง แต่ว่า FDA เขา อนุมัติแล้ว งั้นมันก็แค่คนไม่กี่คนตรงล็อบบี้ คนที่มันไม่ได้รู้เรื่องนี้จริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ถูกต้องถูกปะล่ะ จอห์นผมสั่งให้คุณใช้ครีมนี้ เพราะว่ามันทำให้โรงพยาบาลมันมีรายได้เข้า สั่งอย่างนั้นเหรอ พวกเราเป็นหุ้นส่วนกัน คุณสั่งผมไม่ได้หรอกแล้วผมก็จะไม่สั่งคุณ แล้วตอนนี้คุณสั่งตัวคุณเองให้ออกไปจากแผนกนี้ได้ไหมล่ะ พ่อทำไมถึงคนนี้มาอยู่ที่นี่ล่ะ เพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขาอยู่ในกองไฟน่ะแดเนียล แล้วเธอจะโอเคไหมครับ พวกเราไม่รู้เลยลูก ผมหวังว่านะเธอดูดีขึ้นมากเลยนะ ผมเห็นคุณรับครีมตัวใหม่ที่ส่งมาให้แล้วนี่ ใช่ และคุณต้องเอาครีมพวกนี้เอากลับไป เพราะว่าผมจะไม่ใช้มัน ผมสัญญากับพวกพนักงานขายไปแล้ว พวกเราต้องใช้ของพวกนี้ ทำไมถึงคุณมีปัญหาจังเลย ผมเหรอ คุณใช้ครีมที่มันอันตราย แล้วก็เอาของพวกนี้ออกไป <coughs> แม่ ลูกรู้เปล่าว่าพวกเรานี่ห่วงกันขนาดไหนนะคะลูกรัก <coughs> หนู <coughs> ขอโทษแม่ แม่ <coughs> โอเคไหม แม่โอเคลูกรัก แม่ก็แค่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แม่หวังว่ามันไม่ใช่ความผิดของแม่นะ หลานจำเหตุการณ์ทุกอย่างได้หมดเลยใช่ไหม หนูกำลังจะทำกับข้าวมื้อเย็นกับแม่ และ <coughs> หนูสลบตรงแถวกระดาษทิชชู่น่ะ แล้วก็บ้านน่ะ ไฟอะมันลามเร็วมากพวกเราออกไปไม่ได้ แล้วทำไมถึงเราออกมาจากบ้านไม้อันนั้นได้ล่ะ มันก็ยังรู้สึกแปลกๆว่าฉันจำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับพวกนี้ ใช่แปลกมาก อุบัติเหตุก็เกิดไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้พวกเราก็โอเคแล้ว ผมต้องขอโทษนะ แต่ว่าอลิต้องอยู่ที่นี่ก่อน เพื่อให้เธอพักรักษาตัว และเธอก็ต้องยังคงรักษาที่นี่ไปก่อน อลิ ปู อลิ หลานบอกเรื่องจริงๆมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปู่รู้ว่าหลานอ่ะปกป้องแม่หลานอยู่ แต่ว่าเรื่องจริงๆมันคืออะไร ใช่ หลานรู้ไหมว่าหลานสามารถคุยกับปู่ได้นะ หนูบอกปู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะโอเค <coughs> น้ำ โอเค ถ้างั้นปู่จะไม่ถามซอกแซกอีกแล้ว งั้นปู่ต้องการที่จะแน่ใจว่าหลานแล้วก็แม่ของหลานเนี่ยปลอดภัย หนูอยากจะหลับ อีกจัง ตอนนี้เธอดูดีขึ้นมากเลย ตามที่ได้คาดหวังไว้ ตอนนี้พวกเราต้องการให้เขาอนุมัติครีมนี้อยู่น่ะ ถ้าเกิดเธอดีขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆ เธอก็สามารถกลับบ้านได้ภายใน 1-2 วันนี้แหละ คุณมีลูกสาวที่แข็งแกร่งนะ คุณฮาร์ท มันไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์สำหรับฉันเลย เฮ้ยอลิลูกรู้ไหมว่าวันนี้แม่ซื้ออะไรมาให้หนูอะ อุปกรณ์เย็บปักถักร้อย แม่รู้ว่าพวกเราน่าจะทำ ตุ๊กตาพวกสัตว์อะเหมือนที่อยู่ที่บ้านไง ใช่แล้วก็แม่น่าจะซื้อผ้ามาใหม่ด้วยใช่ไหม แม่ว่าที่นี่เหมาะสมในการทำเย็บปักที่ในโรงพยาบาลนะแม่นี่แปลกจัง ระวังตัวไว้เหรอแม่หรือว่าจะให้แม่ทำตุ๊กตุ่นให้แม่ทำเองหมดเลย แม่หนูว่านะจริงๆอ่ะก็ไม่ได้ต้องทำตุ๊กตาสัตว์เยอะขนาดนี้หรอก แต่บางทีพวกเราก็น่าจะให้เด็กคนอื่นในโรงพยาบาลนะ ไอเดียที่ดีมากเลยลูกรัก เธอใจกว้างอย่างนี้ล่ะอลิทำไมถึงคุณไม่ตามผมมาล่ะและผมจะพาไปเจอเด็กๆคนอื่น หนูสามารถเดินรอบๆโรงพยาบาลได้แล้วใช่ไหมคะ ผมว่าพวกเราสามารถคาดหวังได้เล็กๆนะ มันสุดยอดเลยใช่ไหมแม่ ก็น่าจะใช่นะลูกรัก ลูกรักทำไมถึงเก็บตัวนี้ล่ะ หนูไม่รู้หนูก็แค่ชอบท่าทางของมันน่ะ มันมีตาที่เศร้าเหมือนกับตาที่พ่อมีอ่ะ หนูขอโทษแม่หนูไม่ได้ แม่ ฉันหวังว่าพวกเราจะสามารถคุยเรื่องเกี่ยวกับเขา ฉันคิดถึงพ่อ บางครั้งจัง ปู่ก็คิดถึงเขาเหมือนกันหลานรัก หลานต้องมีความรับผิดชอบเยอะมาก ในช่วงอายุแค่นี้เองอลิ หลานเสียพ่อแล้วก็ต้องมาดูแลแม่อีก ความจริงอ่ะ เป็นเด็กอ่ะไม่ต้องควรกังวลเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้เลยนะ ปู่ หนูอยากจะบอกอะไรบางอย่างอ่ะ แต่ว่าต้องสัญญานะว่าอย่าบอกแม่ ปู่สัญญา หนูไม่ได้ทำกับข้าว ปู่รู้ หลานรัก แม่หนูอ่ะ เธอก็อยู่ในอาการนั้นใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่เธอเหรอ มันน่ากลัวมากเลยหนูไม่สามารถขยับแม่ออกมาได้เลย ไฟมันลามไปทุกที่ แล้วก็ทุกอย่างมันก็กลายเป็นสีดำ หนูบอกแม่ไม่ได้ แม่ปู่อยู่นี่ ทำไมถึงคุณดูแฮปปี้จังเลยล่ะ ผมรู้ว่าพวกเรานะมันช่างแตกต่าง แต่ว่าผมก็หาทางจะได้ว่าพวกเราจะสามารถทำให้โรงพยาบาลมีกำไรได้ ผมไปปะทะกับพวก dealer ที่เกี่ยวกับรถ ambulance ในเมืองมาแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดมีใครเป็นแผลหรือโดนเผาไหม้ในสนัฟฟอร์ดแล้วเขาก็ต้องมาเจ้าคิกแผนกเผาไหม้อย่างแน่นอน มันดูไม่มีความรับผิดชอบเลยนะวิกเตอร์ มันผิดกฎหมายนะ ในถึงตอนนั้นก็ได้แต่ยักคิ้วยักไหล่อะ จอห์นผมไม่ได้อยากจะมาทะเลาะกับคุณทุกๆการตัดสินใจนะ แต่โรงพยาบาลนี้ต้องการเงิน โอเควิกเตอร์โอเค แต่ว่าพวกเราก็ยังจัดการเรื่องต้นทุนได้อยู่นี่ อย่าอย่างนั้นเลย ผมรู้ว่าคุณจัดการมันได้ ขอเวลาไปเดี๋ยวเดียวหน่อยได้ไหม ผมจะพยายามรักษาคุณเท่าที่ผมจะทำได้ แต่ว่าผมต้องการให้คุณเป็นผู้ป่วย ได้โปรดอย่ามาดุว่าผมเลย มีอะไรให้ฉันช่วยได้ไหมคะ ถ้าเกิดคุณเอาครีมตรงนู้นน่ะไปทาตรงอาเลียก็จะช่วยงานผมได้มากเลย ถ้าเกิดคุณช่วยรอสักประเดี๋ยวหน่อย ผู้ป่วยพวกนี้กำลังทำให้ผมงานยุ่งนิดหน่อยน่ะ ไม่มีปัญหาเดี๋ยวฉันจัดการเอง ครีมอันนั้นที่อยู่บนโต๊ะใช่ไหม โอ้แดเนียลคุณช่วยดูแลอลิหน่อยได้ไหมฉันจะไปล้างมือน่ะ <coughs> ทุกอย่างโอเคไหมอลิ หนูหายใจไม่ จอนช่วยมาดูหน่อยตรงนี้มันเกิดเรื่อง ขอโทษตอนนี้ผมยังรอไม่ได้น่ะ มันรอไม่ได้แล้ว เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ <coughs> อันนี้มันอาการแพ้นี่ คุณจะไปไหนเฮ้ย หลานสะใภ้ของฉันที่อยู่ใกล้ตัวนี้กำลังจะฆ่าอาลิและผมต้องกังวลเรื่องคุณหมอด้วยเหรอฉันจะฆ่าอาลิเหรอคุณสัญญา นี่มันคืออาการของคนที่แพ้น่ะแต่ว่าอาการแพ้มันไปแล้วตอนนี้อันนั้นก็คืออาการ เฮ้ยอลิเอาอย่างนี้ไหมพวกเราจะขอดูตุ๊กตาสัตว์อันใหม่จะให้คนใหม่อ่ะมันจะโอเคนะหลานรัก มัน เป็นความผิดของฉันทั้งหมดอลิตายได้เลยนะแล้วก็นั้นมันคือความผิดของฉัน มันคืออาการจิตเวชมันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยมาทิดา แต่ถ้าเกิดตอนนั้นนักดับเพลิงไม่ได้มาตอนนั้นล่ะและถ้าเกิดอีกครั้งหนึ่งแล้วอาการฉันมันแย่ลงล่ะ ฉันทำให้ลูกสาวของฉันอันตราย พวกเราเดินไปแผนกเด็กมาได้ครึ่งทางก่อนที่เธอจะให้ผมย้อนกลับมาน่ะ โอเคไหมแม่ แม่ตอนนี้ทำไมถึงคุณไม่ไปหาอะไรอร่อยๆกินที่โรงอาหารล่ะเดี๋ยวผมเลี้ยง และเริ่มวันเองนะเนี่ย ผมนี่เหนื่อยมากเลยนะวิกเตอร์แต่ว่าพวกเราต้องคุยกันแล้ว เรื่องการสลับเปลี่ยนครีมแล้วก็เรื่องผิดกฎหมายในการจ่ายคนขับรถ ambulance น่ะ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาได้รับบาดเจ็บอย่างหนักเลยนะเลวร้ายมากเลยเอานะคุณก็อย่ามาโทษแต่ผมคนเดียวสิจอน ผมรู้ว่าคุณน่ะมีสิทธิพิเศษในการช่วยเหลือผู้ป่วยของคุณแต่ว่าคุณก็อย่ามาโทษผมอย่างเดียวสิคือยังไงก็ต้องการทำให้โรงพยาบาลนี้มีกำไร ความสำคัญของผมก็คือผู้ป่วยและนั่นทำไมถึงพวกเราต้องคุยกันในวันนี้เป็นเพราะคุณที่ทำให้ใครคนหนึ่งชีวิตของเขาต้องได้รับอันตรายวันนี้คุณควรที่จะหยุดมันได้แล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะบางทีคุณก็แค่จ่ายเงินมากหน่อยให้กับเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ ผมมีปัญหาแน่ครีมของคุณเนี่ยทำให้การรักษาของผมเนี่ยเกิดความวุ่นวายไปหมด เฮ้ยคุณอย่าใจแคบขนาดนั้นเลยจอนมันก็ไม่ได้มีอะไรเลวร้ายนี่แล้วก็พวกเราก็ทำเงินได้เพิ่มมากขึ้น มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นวันนี้เหรอวิกเตอร์แต่ถ้าเกิดเป็นวันพรุ่งนี้ล่ะหรือเป็นวันต่อไปล่ะ คุณก็แค่รักษาไปเถอะจอนมันก็ทำให้เห็นชัดแล้วนะว่าหนึ่งในพวกเราเนี่ยก็ต้องมีความคิดของด้านธุรกิจบ้าง งั้นจะให้โฟกัสแต่การรักษาใช่ไหม ผมต้องการคุยกับบอร์ดผู้บริหารโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม กินเลยนี่คือเป็นวันสุดท้ายที่ควรจะอยู่ที่นี่แล้วอลิคุณตื่นเต้นไหมที่จะได้กลับบ้านเนี่ย แม่ของหนูแล้วก็หนูเนี่ยกำลังจะไปหาอะไรทำที่มันสนุกสนุกหน่อยช่วงตอนเย็นน่ะพวกเราจะไปดูหนังด้วยกันแล้วก็ไปห้างด้วยกันคืนนี้พวกเราจะกินของที่ร้านเบตตี้ มันจะไปได้ดีใช่ไหมแม่ ใช่ มันจะสุดยอดมาก ฟังเหมือนเป็นแผนที่ดีเลยนะ พวกเขาเอาลายเส้นการรักษาของผมไปแล้วจอห์น ผมว่าแล้วว่าคุณต้องการอะไรคุณก็บริหารจัดการที่นี่ไปคนเดียวไป ผมไม่ได้ใจต้องการมันไม่มีอะไรหรอกมันไม่จบง่ายๆหรอก แล้วผมจะกลับมาแน่ มีความน่าตื่นเต้นเพิ่มมากขึ้นหน่อย มีอย่างหนึ่งที่ทำให้ สนุกได้เพิ่มมากขึ้นน่ะอลิคุณพร้อมที่จะออกจากโรงพยาบาลแล้ว และคุณรออะไรอยู่อ่ะก็เริ่มไปหาอะไรสนุกๆตอนเย็นทำนะ บ๊ายบาย
Standing still, the time is passing by. I try to hold it, minute and rewind. It's the same illusion, though, that I fight. Don't wanna keep my head in this bind. No more blood is pumping on.
วันนี้วันที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยแม่ แม่ทำไมถึงร้องไห้ล่ะ ไม่มีอะไรแม่ก็แค่อยากจะไปสูดอากาศหน่อยนะ แม่รักลูกนะอลิสัน
Should I disappear like you did?
ปู แม่
I need you now like I did then. I may be older But I still haven't lived, 'cause I wasted my time scanning the crowd for a face I never find. I never found.
แม่ เรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นในแผนกแผลไหม้น้ำร้อนลวกแล้วต่อไปเราก็จะไปอยู่กับแผนก ต่อไปที่เราจะไปเจอก็คือแผนกสูติกรรม ขอบคุณที่เข้ามาดูมากๆแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า